สวัสดีครับวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับเกมไก่แจ้คะนองเช่นเคย ฝากติดตามอาตีเป็ดกันด้วยนะ เหมือนเดิมอะ ตีเพิ่มเติมคือหลอกเหมือนเดิมวันนี้มาเกมในไก่แจ้คึกคะนองหนึ่งที ค่าย PG มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง งบที่30,000ขอจัดแบบจุกๆนะวันเนี้ย โอเคสวยขอแบบไหลไหลไหลยาวๆอ่ะขอไหลยาวๆอ่ะ คูร้อยจะได้ป่ะพี่ไก่ ตีกันเข้าไปตีกันเข้าไปทุกคน ใครที่ชอบอาติก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาติเป็นด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาติทำคลิปต่อไป อยากให้อาติเล่นเกมไหนก็ คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวอาติจัดให้เต็มที่ สวย สวยงาม และหนูๆน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีอาติไม่แนะนำให้เล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงก็พอสวยวายคู่อย่างนี้สวยก้าวต่อ นิ่งเลย อะไรครับเนี่ย ลุ้นกันยาวๆลุ้นกันยาวๆ ไปดิลุ้นดินิ่งเลยวะนิ่งเลยวะ ลุ้นกันไปลุ้นไปลุ้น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 มาดิมาดิ เอ๊ะ ไว้คู่อย่างนี้สวยมาอีกโอ้โหไว้3ตัวติด เยี่ยมไก่ขาว 5,000 บาท โคตรเจ็ดดอกนี้โอ้ยอีมาไม่มาวะอีทำไมไม่มาวะไหลยาวเลยเนี่ยถ้าอีมา เสียดายวะ เสียดายชิบหายเลยอีไม่มาวะ โอ้โห เสียดายเสียดายมากบอกเลยเมื่อกี้อาตีเสียดายมาก มาดิ มา มา ก็มาดิหู เงียบเลยว่ะ นิ่งเกิน เอ้ยเข้า เข้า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 ไป120เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วดิเพื่อนเฮ้ยอย่าทำให้ผิดหวังไอ้ขึ้นสนองเร็ว อย่าทำให้อาติผิดหวังโอ้ เอา อย่าทำให้ตีผิดหวังโอ้ยเสียดาย อย่ามือ เป็นกรรมจริงๆมาแล้ววะมาได้แล้ว มามามา มา เออ ขออีกขอไวคู่ สวย1,600สวย สวยเจจ่ายต่อ สวยจ่ายไม่มีแล้วว่าโอ้ยคูณโคตรหนักเลย ว้า มาได้แล้วเพื่อนมาได้แล้ว ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โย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 มา ลุง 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 ไหลไปไหลไปอุ้ยสวยมาเจเอเอเอมาอยู่480เบาเกิน ตีมันไส้มันว่ะไก่ตัวเนี้ยต้มแม่งทั้งคู่เลย ลีลาเข้าก็เข้ายาก มาเอ้ย มาดิ มาดิ เข้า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 ให้ตีเถอะโอ้โหเกมแม่งโคตรเหลี่ยมเลยแม่ง2รอบแล้ว โอ้ดูดิโอ้ยิงมาทำไมวะ โอ้ มาเถอะมาเถอะ ลีลาวะเกมแม่งลีลาชิบหายเลย มาเอา มามามา มา คิวไม่มาโอ้ย มาได้แล้วเพื่อนโอ้ยเล่นไม่มาเลยวะโอ้ สวยไหวคู่นี้มึงไม่ต้องมาก็ได้ เจ็บไปดิ เออ 1,500สวยเจไก่นี่ก่อน1,200เจ อะไรครับเนี่ยหมุนไม่เข้าเลย ฟรีสปินจะเข้าไหมเนี่ยวันเนี้ย มา สวยวายคู่10มา ดีไหมไก่เหี้ย เบาอ่ะนี่มันเบาๆไงไม่รู้ มาดิ ไม่มาเลยวะ โอ้โหดูดิแค่จี๊ด โอ้ไหลทิ้งไหลขว้างแล้วว่ะ เข้าก็ไม่เข้าเจเบาเกินอีกเจ เอาอะ ล้างหน้าก่อน จริง เจ เก้าคิวคิว เก้ามาไหมวะ ลุ้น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  ลุ้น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  เออ เออ เบาชิบหายเลย 2,676 บาท เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมล้างหน้าไปเรื่อย หน้าไปเรื่อยคิว 3,690 บาท ชิว ชิวครับบอกเลยเอาก็ได้ไม่ง้อหรอก เหี้ย ไอ้นรก แหมวันนี้แม่งไม่เข้าเลย ปัดเกือบตายไม่เข้า ใครที่ชอบอาติเป็ดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ตีเป็ดด้วยนะ อยากให้ตีเล่นเกมไหนก็ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับ วันนี้ตีขอตารัวตัวลาไปก่อนจ้า